ครับวันนี้ท่านครับตอนนี้ผมยืนอยู่ข้างเวทีการประกวดสตรีงามพร้อมนะครับของอำเภอดอกคำใต้นะครับ เป็นคืนวันที่ 14 วันวาเลนไทน์ ปี 2558 นะครับ ท่านนายอำเภอชเวงศักดิ์ใจคำพร้อมด้วยกับหัวหน้าส่วนราชการ และก็หน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนนะครับ ร่วมแรงร่วมใจกัน จัดกิจกรรมดอกคำใต้วันดอกคำใต้งามและของดี อำเภอดอกคำใต้นะครับ และค่ำคืนของวันที่ 14 นี้นะครับ ก็เป็นการประกวดสตรีงามพร้อมนะครับ ของอำเภอดอกคำใต้นะครับ กิจกรรมนี้น่าสนใจทีเดียวนะครับ หลักเกณฑ์การประกวดแล้วก็บรรยากาศเป็นยังไงบ้างนั้นนะครับ ผมจะพาท่านไปชมบรรยากาศของค่ำคืนนี้กันดีกว่านะครับ เชิญครับ
สวัสดีเจ้า ชื่อกนิกาโตตระกูลเจ้าตำบลห้วยลานส่งเข้าประกวดเจ้า
เจ้าจื่อนางมุกสิตาคำใยเจ้า แม่บ้านตำบลบ้านถ้ำ ส่งเข้าประกวดเจ้า
สวัสดีเจ้า นางเดือนสมดีเจ้า ตำบลคือเวียงส่งเข้าประกวดเจ้า
สวัสดีเจ้า เจ้าจื่อนางฟองพันธ์วงหาร ตำบลดงสวนส่งเข้าประกวดเจ้า
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุทินสมศรี วิสาหกิจชุมชนม่อนทานตะวันส่งเข้าประกวดค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพัทรวดีค่ะ ตำบลหนองลมส่งเข้าประกวดค่ะ
สวัสดีเจ้า จื่อนางมัชชิมาบัวย่อย ตำบลบ้านปินส่งเข้าประกวดเจ้า
ดิฉันตัวแทนของตำบลดอกคำใต้ นางบัวไขหนอคำบุตรค่ะ
จื่อนางพันนีชัยทิศเจ้า ตำบลบุญเกิดส่งเข้าประกวดเจ้า
สวัสดีเจ้า ชื่อมนทิลาอบฟงเจ้า ตำบลสันโก้งส่งเข้าประกวดเจ้า
เจ้า เจ้าจื่อนางจุลดาฮาชิดะเตะ ตำบลดอนสิจุมส่งเข้าประกวดเจ้า
เจ้าชื่อธนาวดีสมศรีเจ้า ตำบลปะซางส่งเข้าประกวดเจ้า
ให้ไปแล้ว
ครับพิจารณาจากตอนที่มาสมัคร
ใช่ ที่เห็นสัมภาษณ์วันก่อนนั้นนะคะ
ครับ
และรอบนี้อีก100คะแนนนะคะ มีอะไรบ้างคะท่าน
เป็นรอบนี้เป็นรอบพิเศษครับรอบพิเศษก็100คะแนนเท่ากันเช่นเดียวกัน
มีอะไรบ้างคะ
การพิจารณาอยู่5ส่วนด้วยกัน
อ๋อค่ะ
ส่วนแรกนะครับ
ค่ะ
ครับส่วนที่1พิจารณาจากคุณสมบัติเฉพาะบุคคลก็20คะแนนครับ
โอ้ค่ะ
ส่วนที่2
ค่ะ
ครับก็พิจารณาจากความเสียสละแล้วก็การบำเพ็ญประโยชน์ให้กับสังคม อีก20คะแนนครับ
3ล่ะคะ
และในส่วนที่3ก็คือพิจารณาจากส่วนให้การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีอีก20คะแนน
ส่วนที่ 4 นะคะ
ส่วน ที่ 4ก็ดูจากสภาพครอบครัวและก็การครองเรือนนะครับ
ใช่ค่ะ ครองรักครองเรือนนะคะ
ครองรักครองเรือน
และ
20 คะแนน
สุดท้ายค่ะ
สุดท้ายก็คือการได้รับการยอมรับในสังคมและก็ชุมชนครับ
ใช่ข้อนี้สำคัญเนาะ
ข้อนี้ก็สำคัญ
ถ้าเลือกมาแล้วสังคมไม่ยอมรับก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ
ครับ20 คะแนน สมกับชื่อที่ว่าสตรีงาม
พร้อมนะคะ
ครับงามพร้อมทุกอย่าง
พร้อมจริงๆ
พร้อมจริงๆ
และในวันนี้ก่อนที่เราจะได้ยนโฉมสาวงามทั้ง12ท่านเรามีเกณฑ์กติกาของขวัญใจมหาชนใช่ไหมคะ
ครับ
ขวัญใจมหาชนของเราจะตัดสินด้วย มาลัยกาชาดนะคะมาลัยกาชาดเรามีจำหน่ายอยู่ ตรงไหนคะด้
ด้านขวามือเนี่ยครับ
านขวามือเนี่ยนะคะโอ้ชูแล้วนะคะ
ด้านซ้าย
ด้านขวามือของท่านผู้ชมด้านซ้ายมือของพิธีกรนะคะ
ใช่
พวงละ20 บาทคิดเป็น20 คะแนนเลยนะคะสำหรับ ตัดสินขวัญใจมหาชน
ครับ
เราตัดสินกี่รอบนะคะ
3-4 รอบด้วยกันนะ4 รอบด้วยกัน
3 รอบนะคะ
3 รอบ 3 รอบใช่
ค่ะ รอบแรกเดิน1รอบให้ได้ รอบที่
รวมคะแนนไว้
2ค่ะ และก็รอบที่ 3เป็นการตัดสินเลยนะคะ
รอบที่ 3ก็รวมกันอยู่3 รอบในส่วน
หรือว่าผิดพลาดยังไงกรรมการช่วยกระซิบมาด้วยนะคะ
ของขวัญใจมหาชน
ใช่ค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นสตรีงามพร้อมนั้น4 รอบด้วยกัน
ค่ะเมื่อกี้เราอ่านคุณสมบัติที่100 คะแนนแรกที่สัมภาษณ์ไปวันก่อน
ครับ
ทีนี้ยังก็คือการแต่งกายนะคะการแต่งกาย10 คะแนนนะคะ เกณฑ์ที่2บุคลิกท่าทางหรือความงามทางกาย20 คะแนนค่ะ 3 การมีสติสัมปชัญญะหรือว่าไหวพริบ สติสัมปชัญญะทางจิตใจนะคะ20 คะแนนนะคะ
ครับ
4 ปฏิภาณไหวพริบการตอบปัญหา ทั้งวาจาและก็ปัญญานะคะ อีก20 คะแนน และสุดท้ายความเป็นสตรีงามพร้อมทั้งกาย วาจาและก็ใจ
และ ใจ
อีก30 คะแนนรวมเป็น100 คะแนนค่ะ
ครับ100รวมจากในส่วนของคุณสมบัติเฉพาะต่างๆอีก100 คะแนนรวมแล้วเป็น200 คะแนน
ค่ะ
ครับ
ทำได้ครั้งที่30ได้แก่หมายเลข10คุณวันทิลาอบโค้งจากตำบลสันโค้งค่ะ และคุณมัชฌิมาบัวย้อยบ้านตำบลบ้านปิงก็ได้รองชนะเลิศอันดับ1ไปนะคะก็ขอ
ประจำปี 2558 นะครับของอำเภอ แล้วก็ ครับ มอบ เป็นพระ
ลูกขวัญใจมหาชน
โชติกาธนโชติจำรัด
พิธีกรสองข้าง